โอ้ทางโหดๆเลยครับ รอดไม่รอดครับโอ้โอ้ โอ้ทางโหดๆหนืดๆลมๆคานออกจากบ่อครับ ล็อกกี้ตัวแรงไปแล้ว โอ้โอ้โอนเอ็นครับโอนเอ็นครับ โอ้โหไปแล้ว สวัสดีทุกท่านครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับ ตอนนี้เรา มาอยู่กับ ทีมงานอะไรเอ่ยไม่มีชื่อเลย นี่ครับ รถพี่ออสอีกคันหนึ่ง รถประธานหกล้อมิตรเมืองแปะ ล็อกกี้สีน้ำเงินครับ ทางโหดๆเลยครับ โอ้โห ทางโหดๆแดดร้อนๆ ดูสิว่าจะมีใครติดโลมบ้างคันแรกนั้น สบายๆครับ ออกไปแบบเสียวๆ มือจับพวงมาลัยเก่ง ขาออกบ่อนี่แน่นอนนะครับ อยู่ข้างในบ่ออีก สามคันสี่กับคันนี้ ที่ออกไปแล้วก็รวมกันเป็นห้า เดี๋ยวดูว่าจะมีกี่คันครับ ปล่อยตัวออกมาแล้วครับ ล็อกกี้สุดหล่อเลย ไปแล้วครับ โอ้โห อย่างนี้เข้าตำราอีกแล้วครับ เห็นทางเป็นลมเห็นนมสู้ตายแล้วแบบนี้ ไม่น่ามีปัญหาครับ ท่ามกลางสภาพอากาศร้อนๆครับ โกเบโก้ เอส เค หนึ่งสามห้า นะครับ เจ้าตูดสั้น ทีมงานกอเจริญทรัพย์ อ่าเห็นสติกเกอร์แล้วครับ กอเจริญทรัพย์ ติดต่อเรียกใช้บริการมีเบอร์โทรด้วยครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม สาม แปด หนึ่ง สาม แปด ขุดลอกหน้าดินบางๆครับ ปล่อยตัว ไปแล้ว คันต่อไปครับ ล็อกกี้สีขาว ทางออกบ่อนี่โหดเหลือเกิน พิกัดครับบ้านตะโกน้อยตำบลบัวทอง อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับ รถขุดนี่หลังสู้ฟ้าหน้าสู้แดดเลย ร้อนมากครับ ร้อนมาก ในช่วงปลายเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขยับมาเข้าร่มก่อนร้อนมาก ปล่อยตัวครับ ไปแล้ว คันต่อไปครับ ลอกบางเกินไปนี่ก็ อากาศร้อนๆบางทีก็หงุดหงิดได้ครับ ขุดไม่เต็มปุ้งกีนี่บางที หงุดหงิดได้เหมือนกันครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับ นักขุด ทั่วฟ้าเมืองไทยครับ ไปแล้วครับปล่อยตัวไปอีกคันนึงแล้วไปนู่นแล้ว วิ่งกันสะดวกสะดวก นะครับแต่ว่าทางออกนั้นก็ มีหืดขึ้นคออยู่ นะครับ ท่ามกลางสภาพอากาศร้อนๆครับ จอดรอครับ จอดรอ จอดรอแบบรอๆเลย มาแล้วครับ ล็อกกี้สุดหล่ออีกคัน เนี่ยครับลอกบางเกินไป ตามใจเจ้าของนา ลอกบางบางทีก็ได้ทีละครึ่งปุ้งกีนะครับ แต่ว่ามันก็อยู่ที่เทคนิคแล้วก็วิธีการแล้วครับ ถ้าลอกหนาๆ สักศอกหนึ่งนี่พอดีเลยครับ จ้วงเอาจ้วงเอาเลย ตักมันด้วย นี่ก็จะเป็นลักษณะแบบขูดๆเอาหน้ามันครับ น่าจะประมาณสิบเซนเท่านั้นเองนะครับ เจอแบบนี้ต้องให้กำลังใจคนขับแมคโครครับ ปล่อยตัวไปแล้วครับ โอ้มากัน ไม่ขาดสายเลย รถขุดนี่แทบไม่ได้พักเลยครับ แล้วเจอ ร่องหน้าดินบางๆด้วย เดก้าชมพูก็มาแล้ว อ้าวฝั่งนี้จอดทำไมเอ่ย โอ้ติดลมหรือเปล่า ไปแล้วครับ ไปแล้ว จอดดูเชิงครับ จอดดูช่องทาง ปล่อยตัวออกมาแล้วครับ ตัวแรงเลยตัวนี้ ตาเขียวด้วย อยู่ไม่อยู่ครับ โอ้ เอาไม่อยู่ครับไปแล้วครับ โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้โห เกือบอยู่ครับ หลุมแรกนี่เกือบอยู่ โอ้แรงจริงๆครับ อีซูล็อกกี้ ตัวแรงประจำทีมงานครับ นี่กลับมาแล้วครับ ล็อกกี้หน้าเงาสุดหล่อครับ ท่อลั่นไพเราะ เข้าไปแล้ว ที่กำลังจะออกมาครับอีซูเดก้าสีชมพู โอ้ เอาไม่อยู่เหมือนกันครับ ไปแล้ว สบายสบายครับ มาแล้วครับ ปล่อยตัวออกมาแล้ว มาแบบนิ่มๆเลยครับ โอ้ จุดอันตรายครับจุดข้ามคันนาครับ โอ้โหทางหนืดๆสุดยอดครับทีมงานสู้จริงๆครับ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานก.เจริญทรัพย์ครับผม คลิปนี้ก็ ลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่สวัสดีครับ